มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่นจนขนลุก หลังคบหาดูใจกันมานานถึง ห้า ปีสำหรับนักแสดงสาวมิ้นท์และนักร้องเสียงดีซิลวี่ ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในฐานะคู่รักนะคะ โดยทั้งคู่โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลว่า การเลิกราครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความเสียใจ แต่เป็นการเลือกด้วยความเข้าใจแล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน มิ้นท์และซิลวี่กล่าวขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันทั้งรอยยิ้มน้ำตาแล้วก็การเติบโต พร้อมยืนยันว่ายังเป็นกำลังใจให้กันเสมอ เพียงแค่เปลี่ยนบทบาทในชีวิตของกันและกันเท่านั้น ทั้งยังขอให้แฟนๆเข้าใจและมอบพื้นที่ส่วนตัวในช่วงเวลานี้ ล่าสุดนะคะ เพจของโพลิพัทเองพาย้อนคำทำนายของอาจารย์ลักษณ์ที่ทำนายในรายการศึก สิบสอง ราศีไว้ว่าราศีกุม ราศีของสาวมิ้นต้องระวังเรื่องความรัก บอกว่าใครที่มีครอบครัวแล้วประคับประคอง ระวังการแตกแยกมันจะมีเกณฑ์การเลิกราแล้วก็หย่าร้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ